สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นี่คือรายการธรรมรับอรุณ ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุโน จากวัดป่าดอนหายโศก มาพบกับท่านผู้ฟัง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ได้ให้ฟังสิ่งที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า มาในรูปแบบ ต่างๆกัน เช่นในรูปแบบของคาถาเป็นนิทานธรรมบทบ้าง มาในรูปแบบของการปฏิบัติ ที่เป็นรูปแบบมีการนั่งสมาธิบ้าง มาในรูปแบบของ การปฏิบัติที่อยู่ในชีวิตประจำวันบ้าง มาในรูปแบบของสิ่งที่เป็นพุทธพจน์เป็นพุทธวจนะ เป็นพระสูตรมาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังบ้าง เราก็แน่นอนเมื่อนำสิ่งต่างๆที่ อาจจะยังไม่เคยได้ฟัง มาให้ได้ฟังกันแล้ว ก็ต้องมาทำหน้าที่ในการทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้มีความแจ่มแจ้งท่านผู้ฟัง อันนี้เป็นหน้าที่ของสมณะ ที่มีต่อฆราวาส สองในหกอย่าง คือเรื่องของการให้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟัง แล้วก็ทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้มีความแจ่มแจ้ง อันนี้ก็แล้วแต่ตามความสามารถ ของบุคคลนั้นบุคคลนั้น คือว่าพระภิกษุแต่ละรูปแต่ละท่าน ก็มีความสามารถไม่เท่ากัน บางคนอ่านพระสูตรนี้ ได้ข้อมูลจับประเด็นนี้ต่างๆได้ อีกคนหนึ่งก็อ่านพระสูตรเดียวกันนั่นแหละอ่านวรรคเดียวกันอ่านคำเดียวกัน แต่อาจจะได้ประเด็นนี้ความเข้าใจแบบนี้ แต่ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนแต่ละท่านจะมีความสามารถมากน้อยอย่างไรเห็นประเด็นอย่างไรอย่างไร ตัวข้าพเจ้าเองอ่าน ในทั้งพระสูตรที่เป็นภาษาไทยด้วย ภาษาบาลีด้วย ทำความเข้าใจในระดับนี้ ตัวท่านผู้ฟังก็อ่านไปด้วยทำความเข้าใจไปด้วย อาจจะได้ประเด็นความเข้าใจใดๆเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแบ่งปันประเด็นต่างๆนั้นได้ แต่วันนี้พระสูตรที่มาให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง โดยอ่านให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว คือเรื่องของสคารวะสูตร เป็นพระสูตรที่มาในมัชฌิมานิกาย เล่มที่สิบสาม เริ่มต้นที่ข้อ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ซึ่งท่านผู้ฟังมีหนังสือเป็นหนังสือพระไตรปิฎก หรือจะเป็นฉบับที่เป็น soft copy เป็นอยู่ในคอมพิวเตอร์ หรือว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ต ก็สามารถเปิดอ่านไปพร้อมๆกันได้ อันนี้ข้าพเจ้าได้อ่านให้ท่านผู้ฟังฟังละอ่านแบบย่อๆ เพราะว่าตัวพระสูตรนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควร เพราะว่าเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับพุทธประวัติอยู่ด้วย แต่บอกว่าเราดูในเรื่องของมัชฌิมนิกายเนี่ย ตรงส่วนที่เป็นพุทธประวัติ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเกี่ยวกับประวัติของตัวท่านเอง ตอนที่ก่อนการตรัสรู้ออกไปหาอรลาดาบท ออกไปหาอุทกาดาบท แล้วก็มาบำเพ็ญความเพียร โดยการทำทุกขกิริยา จนกระทั่งตรัสรู้ได้วิชาสาม แล้วความในท่อนตรงนี้เนี่ย จะมีพูดเอาไว้อยู่ทั้งหมดสี่จุดด้วยกัน สี่จุดนี้คือหมายถึงในสี่พระสูตร พระสูตรแรกที่เราได้เคยเอามาให้ท่านผู้ฟังฟังก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมาร โพธิราชกุมารเนี่ยปรารภถึงเรื่องของการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะทำความสุขสำเร็จบรรลุความสุขชนิดใดชนิดหนึ่งขึ้นมาได้ต้องใช้ความยากลำบาก พระพุทธเจ้าก็เลย อธิบายเรื่องพุทธประวัติของพระองค์ตรงส่วนนี้ให้ อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สองถัดมาก็คือใน เรื่องของปาสราสีสูตร ที่ ท่านพระอานนท์นิมนต์พระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมให้ ที่วิหารแห่งหนึ่ง ซึ่งภิกษุที่รอพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมให้ฟัง ต่างก็สนทนาปรารภเรื่องของธรรมะอยู่ ก็เลยแสดงเรื่องพุทธประวัติให้ภิกษุเหล่านั้นได้ฟัง ในเรื่องที่สามก็คือ เรื่องของมหาสัจจกสูตร ที่ตานายสัจจกนิครนเนี่ย เขาต้องการมาท้าประลองวาทะกับพระพุทธเจ้า โดยกล่าวถึงความที่พระพุทธเจ้าอาจจะไม่ได้เคยเจอเวทนาที่มันเป็นสุขที่มันเป็นทุกข์ขนาดที่จะต้องทำให้เกิดความ ลุ่มหลงในความสุขความขยะแขยงในความทุกข์ ก็เลยเล่าพุทธประวัติส่วนที่ได้เจอความทุกข์อันเป็นความทุกข์ที่เกิดจากการทำทุกขกิริยา ส่วนที่เป็นความสุขอันเป็นความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิแต่ก็ยังไม่ติดอยู่ในความทุกข์และความสุขนั้น และในพระสูตรที่สี่ก็คือเรื่องราวที่เราให้ท่านผู้ฟังฟังอยู่เมื่อวานนี้แล้วก็จะนำมาคุยกันในวันนี้ ก็คือพระสูตรที่เรียกว่าสักคารวสูตร ทำไมพระพุทธเจ้าถึงเล่าถึงประวัติของตัวพระองค์ในพระสูตรนี้ เนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นพุทธประวัติตรงจุดที่ว่านี่แหละ นั่นก็เพราะว่านายสคารวะ นายสคารวะนี่ก็คือเป็นมานพคนหนึ่งและมานพก็คือเป็นคนหนุ่มที่อยู่ในเชื้อสายวรรณพราหมณ์ แล้วก็เริ่มที่จะเรียนความรู้ ในทางของพราหมณ์เขา ก็จะรู้คัมภีร์อิติหาสะ คัมภีร์เกตุภะคัมภีร์ไตรเพศต่างๆที่เป็นบทรวบรวมเรื่องราวของเทพเจ้าในคำสอนของพราหมณ์ หรือว่าพิธีทำมนต์ทำอะไรต่างๆอันนี้เป็นคำสอนของเขาอยู่ละเขาก็ไป เรียนในคำสอนคิดว่าตรงนี้เป็นมงคล แต่มีมงคลจับหูเด็กแต่ถ้าเด็กอายุเท่านี้ก็ทำมงคลนี้ให้ แต่ถ้าก่อนจะออกรบก็มีพิธีกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนจะแยกเรือนตั้งออกไปก็มีพิธีกรรมอย่างนี้ อันนี้เป็นลักษณะที่พราหมณ์เขาจะทำกันแต่เป็นพิธีกรรม ซึ่งในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าจะไม่ได้มีพิธีกรรมต่างๆเหล่านั้น นะลีออกมาอีกซีกหนึ่ง ทีนี้นายมานพชื่อสคารวะเนี่ย เขาได้ไปเจอนางธนัญชานี นางธนัญชานีนี้ถ้าท่านผู้ฟังจำได้ข้าพเจ้าเคยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังอยู่ ที่นางธนัญชานีพรามณีเนี่ยก็จะมีนิสัยอย่างหนึ่งท่านผู้ฟัง เวลาที่เขาตกใจอะไรทำถ้วยตกเดินลื่นหรือว่าตกใจอย่างใดอย่างหนึ่งฟ้าผ่าเป็นต้นเนี่ย เขาก็จะอุทานท่านผู้ฟัง เขาจะอุทานแทนที่อย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยเราจะอุทานว่าโอ๊ย หรือบางคนก็อุทานโอ้ my god แต่แต่นางธนัญชานีเขาอุทานว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอย่างเนี้ย สามรอบ นะอุทานออกมาอย่างนี้ นะคืออุทานว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พูดอย่างนี้สามรอบ เราเคยเจอคนที่เขาตกใจเรื่องใดก็โอ้ my god นะ อันนี้คือคนฝรั่งหรือในทางตะวันตกเขาอุทานกันอย่างนี้ นางคนนี้อยู่ประเทศอินเดียสมัยนั้นมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วเกิดตกจงตกใจอะไรก็นะโมตัสสะ สามรอบ แล้วก็ทำให้สามีไม่พอใจละ สามีก็คือธนัญชานีพราหมณ์ เป็นสามีของธนัญชานีพราหมณีเนี่ย ตอนนั้นเหตุของความไม่พอใจของธนัญชานีพราหมณ์เนี่ย ก็เพราะว่าตอนนี้ก็จัดเลี้ยงกันอยู่ นะจัดเลี้ยงพราหมณ์ตั้งสี่ห้าร้อยทำพิธีกรรมอะไรของเขาแต่คนมาที่บ้านเยอะแยะไปหมด แล้วก็อุตส่าห์กำชับเมียแล้วว่านี่เธอถ้าบอกว่ามีอะไรเนี่ยอย่านะโมตัสสะนะขอร้องแหละวันนี้ขออย่าทำอย่างนั้นสักวันหนึ่ง ปรากฏว่าวันนั้นนางธนัญชานีพราหมณ์แล้วก็ลื่นอีท่าไหนไม่รู้แต่ยังไม่ล้มแล้วก็นะโมตัสสะจริงๆล่ะ สามีก็โกรธมากทีนี้ อุตส่าห์กำชับไว้อย่างดีว่างานเลี้ยงเป็นแบบนี้เธออย่าพูดออกมา คือพอพูดว่านะโมตัสสะออกมาเนี่ย คนทั้งหลายที่เขาเป็นพราหมณ์เนี่ยเขาก็มาต่อว่าทีนี้ว่าอ้าวทำไมคุณนับถือลัทธิพราหมณ์ยังจะไปยกย่องสมณะโลน ต่างก็เลิกงานเลี้ยงทำให้งานนั้นล่มไปเลย นายธนัญชานีพราหมณ์เขาโกรธเมียตัวเอง จะทำยังไงก็เลยไปโต้วาทะไปด่าพระพุทธเจ้า แต่สุดท้ายหลังจากโต้วาทะด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมอะไรต่างๆให้เห็นชัดเจนแล้วก็ขอบวชท่านผู้ฟัง แต่สามีของนางธนัญชานีพราหมณ์เนี่ยตัวเองเป็นโสดาบัน สามีโกรธให้แล้วก็เลยไปโต้วาทะกับพระพุทธเจ้าสามีนั้นก็ขอบวชบวชสุดท้ายได้เป็นพระอรหันต์นะในภายหลัง แต่น้องชายของธนัญชานีพราหมณ์นี้ก็โกรธแต่ท่านผู้ฟังทำไมพี่ชายของเราไปนับถือพวกสมณะโล้นแล้วยังไปบวชอีกไม่ได้แต่ก็เลยตามไปด่าด้วย ตามไปด่าไปว่าพระพุทธเจ้า โดยคำหยาบคายแต่พราหมณ์คนนี้ก็ชื่อว่าอโกสกะภารทวาชพราหมณ์ นะด่าจนเละสับเละเลยล่ะ พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้เห็นแล้วคนนี้ก็มีจิตเลื่อมใส บวชเองเหมือนกันนะผู้ฟัง แต่บวชแล้วก็ภายหลังก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกัน แล้วก็มีน้องชายอีกคนหนึ่ง ชื่อปิงคียนีพราหมณ์ แล้วน้องชายคนนี้ก็โกรธอีกท่านผู้ฟังว่าอ้าวทำไมไปนับถือสมณะโลนพี่ชายของฉันสองคนไปบวชได้ยังไง ก็เลยไปโต้วาทะกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่รอดอีกเหมือนกัน พอได้เห็นแจ้งถึงสัมมาทิฏฐิแล้วเข้าใจความที่พระพุทธเจ้าบอกสอนเรียบร้อยแล้วก็ขอบวชอีกเหมือนกัน อันนี้ก็คือเรื่องราวที่มาในอันเดิม ในเรื่องราวนี้คิดว่าท่านผู้ฟังสามารถอ่านได้ในสังยุตตนิกาย ข้าพเจ้ารู้สึกว่าจะเคยเอามาเล่าให้ฟังอยู่นะถ้าจำไม่ผิด อย่างไรก็ตามในเรื่องราวตรงนี้ของนายสคารวะ ที่เขาเห็นกิริยานี้ของนางธนัญชานีพรามณีแล้วเนี่ย ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคลละ นางธนัญชานีนี้เชียร์พระพุทธเจ้าอยู่แล้ว นะเป็นผู้ที่อยู่ในคำสอนเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ แต่พอได้ยินคำอย่างนี้แต่เขาไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะท่านผู้ฟังอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแต่เขาบอกถึงคุณของพระพุทธเจ้า นะว่าคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีศีลมีปัญญา นะถ้าท่านรู้คุณของพระพุทธเจ้าตรงนี้เนี่ยจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ควรจะไปด่าไปว่าด้วยคำอย่างนี้เลย แต่จะต้องรู้แน่นอน คือถ้าสมมติตัวเราเองแต่ท่านผู้ฟังลองพิจารณาถึงตัวเราเอง ถ้ามีใครมาด่ามาว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือมาทำอะไรที่เราไม่พอใจ เช่นเขาเอารูปพระพุทธรูปไปทำเฟอร์นิเจอร์หรือไปตั้งไว้ในที่ไม่เคารพ หรือเขามาด่าว่าพระธรรมว่าเอ้ยไม่เห็นได้จริงอย่างนั้นอย่างนี้ หรือมาด่าว่าครูบาอาจารย์ของเรา แต่ถ้าเรายังมีความโกรธอันนี้ไม่ถูกนะ ถือว่ายังไม่ได้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่คุณนับถือพระพุทธเจ้าแล้วไม่ได้ทำตามคำสอนแล้วไปโกรธเขาเนี่ยมันไม่ถูก แต่สิ่งที่ควรทำนี่ ทำเหมือนนางธนัญชานีพรามณีอันนี้ดี นั่นคือได้พูดถึงคุณของพระพุทธเจ้า ในเรื่องของศีลในเรื่องของปัญญา และผู้ที่รู้แล้วเนี่ยเขาจะไม่ด่าไม่ว่าหรอกแล้วก็คือมีการชักชวนน่ะให้ไปฟังธรรม เอามาพิสูจน์สิมาดูสิมาอ่านสิมาทำความเข้าใจสิมาพบปะพูดคุยสิจะได้รู้ว่าท่านเป็นอย่างนั้นจริงไม่จริงอย่างไร นะมาให้ทำการพูดคุยอันนี้ถึงจะถูกต้องดีงาม แต่ซึ่งนายสการวะมานพนี่เขาก็ยืนยันรับรองแล้วว่าถ้าพระพุทธเจ้ามาแถวนี้เขาจะไปพบไปพูดคุยด้วย และที่นั่นก็คือบ้านปัจจลกัปปะ อยู่ในเขตของแคว้นโกศล สมัยหนึ่งถัดมาพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปแถวนั้น ไปที่สวนมะม่วง ของ หมู่บ้านหนึ่งเขาเรียกว่าหมู่บ้านโตไทยคาม นะเป็นวรรณพราหมณ์ เขาก็ทำการเกษตรบ้างทำอะไรกันบ้าง แล้วก็มีสวนมะม่วงอยู่ ก็ไปประทับอยู่ที่สวนมะม่วงนั้น ซึ่งหมู่บ้านโตไทยคามนี้ก็อยู่ใกล้กับบ้านปัจจลกัปปะ ที่นายสการวักและก็ธนัญจานีปรามณีเนี่ยเขาอยู่ แต่พอนางธนัญชานีปรามณีทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาแล้ว ก็เลยไปแจ้งให้สการวะมานพนี้ทราบ แต่สการวะมานพนั้นก็มาหาพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะมาสนทนาธรรม พอทักทายปราศัย พอเป็นที่รู้จักกันแล้วก็นั่งลงละ อันนี้เป็นลักษณะของประเพณีเขาท่านผู้ฟัง อาจจะทำความคุ้นเคยทักทายกันก่อนว่าคุณชื่ออะไร ถือคำสอนอย่างไหน มาอยู่ที่นี่นานหรือยัง กินน้ำกินท่าหรือไม่อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็อ้าวนั่งให้เรียบร้อยจะคุยอะไรก็ว่ากัน นี่ก็ลักษณะนั้น แล้วนายสักคารวะ เขาก็ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนามสกุลคล้ายๆกัน แม้ในปัจจุบันนี้ก็ตามท่านผู้ฟัง อย่างในหมู่บ้านดอนไหโศกเนี่ย ก็จะมีกลุ่มที่นามสกุลพิราพรมอย่างเงี้ยเยอะหน่อย นะกลุ่มนามสกุลอื่นก็จะมีแต่คือในหมู่บ้านจะมีนามสกุลที่คล้ายๆกันก็เพราะว่าเป็นเครือญาติกันหมด เช่นเดียวกันในหมู่บ้านนี้คนส่วนใหญ่เขาก็นามสกุลภารทวาชะ พระพุทธเจ้าก็เรียกนามสกุลเขาละเรียกว่าภารทวาชะ แต่แต่ชื่อเขาคือสักคารวะเป็นมานพนามสกุลภารทวาชะ อิตาสักคารวะมานพนี้เขาก็ถามพระพุทธเจ้าแต่ถึงว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเป็นศาสดาแบบไหน และเป็นผู้ที่ประกาศลัทธิคำสอนของตัวเองเนี่ย ซึ่งในสมัยนั้นที่หลักๆสำคัญสำคัญก็มีอยู่ลัทธิครูทั้งหก มีกลโคสารอชิตาเกสกัมพลอะไรต่างๆรวมถึงสัญชัย แล้วก็มีของพระพุทธเจ้าของเรา มีลัทธิที่สำคัญสำคัญอยู่ หกเจ็ดอย่างด้วยกัน สักการวะภารทวาชานี้เขาก็ถามว่าตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นแบบไหน พระพุทธเจ้าก็แบ่งแยกออกให้เห็นท่านผู้ฟัง ว่าศาสดาที่เขาประกาศคำสอนเนี่ย มีอยู่สามประเภท ในประเภทแรกก็คือฟังตามคนอื่นมา ฟังตามคนอื่นมาจนกระทั่งตัวเองปฏิบัติแล้วก็รู้เองเห็นเองในธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็เลยมาประกาศให้คนอื่นรู้ตาม อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองนั้นก็อาศัยความเชื่ออย่างเดียว อาศัยความเชื่ออย่างเดียวแล้วเชื่อปักใจเต็มที่เลยว่าอันนี้ต้องเท่านั้นจริงแต่อีกไม่ใช่ อันนี้ก็เป็นประเภทที่สอง ส่วนในประเภทที่สามก็คือ รู้เองเห็นเอง นะไม่ได้ฟังตามใครมา แล้วก็ปฏิบัติเองรู้เองเห็นเอง บรรลุถึงที่สุดอันยิ่งแล้วแล้วก็ประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม นี่คือประเภทที่สาม ตัวพระองค์เองนั้นเป็นประเภทที่สามท่านผู้ฟัง เป็นประเภทที่รู้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องฟังตามคำของคนอื่น หรือไม่ใช่เพราะว่าอาศัยความเชื่ออย่างเดียว เป็นศาสดาประเภทที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง เป็นสัมมาสัมพุทธะแต่ตรงนี้ก็เลยเริ่มเรื่องของพุทธประวัติท่านผู้ฟัง เริ่มตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ได้บวช รู้สึกว่าการที่จะมาบรรลุธรรมเห็นธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งได้การอยู่ครองเรือนเป็นฆราวาสเนี่ยมีคู่ครองเอิบอิ่มด้วยทรัพย์สินสมบัติต่างๆไม่ใช่ทางมาแห่งการตรัสรู้ได้ นะนี่คือตัดไปโซนหนึ่งก่อนเลยนะถ้าบอกว่าพวกพราหมณ์นี่เขายังอยู่ครองเรือนนะมีคู่ครองยังยินดีทองและเงิน นะยังยินดีกิจกรรมในการเกี่ยวกับด้วยเรือนต่างๆเนี่ยอันนี้จะบรรลุไม่ได้ละ นะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นก็เลยออกบวชนี่เริ่มเล่าประวัติของตัวเองให้ฟังนะ พระพุทธเจ้าเล่าประวัติของตัวท่านเองให้ฟัง แต่แม้แต่ว่ามารดาบิดาไม่เห็นด้วย แล้วก็ออกบวช ออกบวชแล้วก็แสวงหาสิ่งที่เป็นกุศลธรรม อย่างที่บอกว่าบรรลุได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นยังไงไปแสวงหาที่ไหน โดยอันดับแรกเนี่ยก็ไปหาครูอาจารย์ในสมัยนั้น นั่นก็คืออาราลาดาบสผู้กลามโคตกับอุตกะผู้รามบุตรแต่ไปขอเรียนวิชาอะไรต่างๆจากเขาด้วย แต่ซึ่งสิ่งที่ได้มาก็คือฌานสมาธิในขั้นสูง และเป็นขั้นอากินจัญญายตนะแล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งถ้าจะพูดถึงสมาธิในระดับนี้เนี่ยเป็นสมาธิที่ไม่ได้ กันได้ทั่วๆไปนะท่านผู้ฟังเป็นที่เหนือขึ้นมาอีก คือถ้าเราพูดถึงสมาธิในระดับที่เป็นฌานยังมีการเพ่งยังมีการกำหนดรูปเป็นรูปฌานเนี่ย ก็คือฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ แต่แต่ถ้าเลยขึ้นไปกว่านั้นเป็นขั้นอรูปละ แต่เป็นขั้นอรูปซึ่งไม่ได้มีการเพ่ง ไม่มีการใช้วัตถุใดๆ สูงขึ้นไปอีกสี่ระดับ ในสองระดับสุดท้ายที่สูงสุดเลย ก็คืออากินจัญญายตนะ แล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะ ไปได้ตรงนี้มา ได้สมาธิระดับสูง อันนี้คือเล่าให้ สักการะมานพฟัง นะว่าที่ตัวพระองค์เนี่ย ทำมาเองรู้ได้เองเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ แต่พบว่าสมาธิสูงขนาดนี้ก็ยังไม่ใช่ทางหลุดพ้น แต่ว่าไปอยู่ในพรหมชั้นอรูปเท่านั้นเอง แล้วก็เลยหลีกออก ไปหาสิ่งที่เป็นกุศล หาสิ่งที่จะเป็นสันติวรบท นั่นคือสันติชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าเนี่ยออกหาอยู่ โดยไปถึงอุรุเวลาเสนานิคม นั่งอยู่ที่ตำบลนั้นแต่ตรงนี้ในปัจจุบันก็คือพุทธคยานั่นเองท่านผู้ฟังและเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าของเราตรัสรู้ในที่ตรงนั้น ในขณะที่อยู่ที่บริเวณตำบล อุรุเวลาเสนานิคมเนี่ย บริเวณพุทธคยาในสมัยปัจจุบันเนี่ย ก็ได้มีอุปมาอุปไมยสามข้อมาแจ่มแจ้งกับโพธิสัตว์นั่นก็คือพระพุทธเจ้าตอนที่ยังไม่ตรัสรู้ มาแจ่มแจ้งกับโพธิสัตว์ว่า เหมือนกับ ไม้ที่ยังสดอยู่แช่อยู่ในน้ำอันนี้ที่หนึ่ง อันที่สองคือไม้ที่ยังสดอยู่แล้วก็ไกลจากน้ำ อันนี้อันที่สอง อันที่สามคือไม้แห้งแล้ว นะไม้แห้งแล้วไม่ใช่ไม้สดแล้วก็ไกลจากน้ำด้วย และในสามอย่างนี้ถ้าเราพยายามที่จะจุดไฟให้มันติด แต่การจุดไฟในน้ำเนี่ยมันทำไม่ได้แน่นอนท่านผู้ฟังแต่มันมันไม่ได้เลยล่ะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปไม่ได้ หรือว่าถ้าเราจะจุดไฟจากไม้เปียก นะถ้ามันยังไม่มีเปลวไฟอยู่ก่อนการจุดไฟนั้นก็จะยากมาก นะไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะจุดไฟให้ได้ต้องจุดไฟจากไม้แห้งเท่านั้น จะต้องตากไม้ให้ดีผึ่งให้แห้ง แล้วก็เอาไม้นั้นมาขูดกับไม้สีไฟเป็นเชื้อเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่มันไวไฟ จุดโพละขึ้นมามันก็เป็นเปลวไฟเป็นประกายไฟขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้ไม้แห้งแล้วก็ไกลจากน้ำ อันนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้ามาใคร่ครวญตอนยังเป็นโพธิสัตว์นะใคร่ครวญเพื่อให้รู้ว่า สิ่งภายนอกนะที่เป็นน้ำที่มันยังเปียกอยู่เนี่ยก็เหมือนกับวัตถุกาม สิ่งภายใน ที่เป็นยางเป็นความเปียกของไม้อันนี้เป็นเหมือนกิเลสกาม ถ้ามีทั้งสองอย่าง มีทั้งสองอย่างแล้วเนี่ยจะทำความเพียรด้วยการทำทุกขกิริยา หรือจะไม่ทำความเพียรด้วยการทำทุกขกิริยาไม่ทำตรงนี้ จะทำหรือจะไม่ทำเนี่ยมันไม่มีทางได้ มันไม่มีทางได้ แต่ถ้าบอกว่าไม่มีนะไม่มีวัตถุกาม ไม่มีกิเลสกาม ต่อให้ทำทุกขกิริยาหรือไม่ทำทุกขกิริยามันก็จะต้องน่าจะต้องได้ อันนี้คืออุปมาอุปไมย ที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า เปรียบเทียบให้เห็นตอนที่ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ตรงนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่ให้ตัดสินใจว่างั้นฉันจะต้องลองทำดู ท่านฟังลองพิจารณาดูให้ดีนะ ไม้แห้ง ไกลจากน้ำ นั่นก็คือวัตถุกามไม่มีนะกิเลสกามก็ไม่มีนะ อันนี้คือกำลังตัดสินใจนะว่าจะทำทุกขกิริยาหรือจะไม่ทำทุกขกิริยา มันก็จะต้องน่าจะต้องบรรลุ นะเพราะว่าจิตใจมันเป็นอย่างนี้แล้วกายก็เป็นอย่างนี้หลีกออกจากกามด้วย ใจก็ไม่มีกิเลสกามด้วย จะทำก็ต้องได้บรรลุจะไม่ทำก็ต้องได้บรรลุนะมีความคิดว่าอย่างนี้ ก็เลยลองการที่จะต้องทำดูก่อน นะเพราะว่าถ้าผมว่าทำทุกขกิริยาแล้วแล้วจิตใจเป็นแบบนี้ยังไงก็ต้องได้บรรลุถูกไหมแต่ว่ายังไม่ได้ทดลอง ยังไม่ได้ทดลองก็ทดลองทำ นะเพราะว่าถึงแม้กายจะไม่มีวัตถุกามนะก็คือไม่ได้อยู่ในปราสาทราชวังไม่ได้ห่มผ้าสวยๆนะ แล้วใจ ก็ไม่มีกิเลสกามนะใจไม่ได้ไปมีความกำหนัดยินดีในเรื่องของกามต่างๆเหล่านั้นนะ แล้วทำทุกขกิริยา แต่ไม่หลุดพ้นท่านผู้ฟัง ไม่หลุดพ้นเพราะอะไรเพราะไม่มีอริยปัญญา อ้าวทำไมไม่มีอ่ะทั้งที่ทำเหน็ดเหนื่อยขนาดนั้นก็มันไม่มีอ่ะ ไม่มีจะให้ทำยังไงก็ไม่มี อ้าวแล้วที่ไม่ได้ทำทุกขกิริยาล่ะ ก็ลองทำมาแล้วเพราะตั้งแต่ก่อนที่ไปอยู่กับอาราลาดาบสผู้กรมโคตกับอุทกผู้รามบุตรเนี่ย ก็ใจไม่มีกิเลสกามอยู่แล้วได้สมาธิขั้นสูงอยู่แล้ว กายก็ไม่มีวัตถุกามอยู่แล้วออกมาจากปราสาทราชวังละ ออกมาจากปราสาทราชวังไม่มีวัตถุกามไปอยู่กับดาบสทั้งสองไม่มีกิเลสกามเอ๊ะก็ยังไม่บรรลุนะไม่ได้ทำทุกขกิริยานะแต่ก็ไม่บรรลุเพราะอะไรยังไม่มีอริยปัญญา อ้าวแล้วลองทำดู มันน่าจะบรรลุไหมก็คุณไม่มีแต่กามไม่ว่าจะเป็นวัตถุกามหรือกิเลสกาม มันยังไม่พอ นะเอามาบวกกับทุกขกิริยาก็ยังไม่ได้เพราะอะไรไม่มีอริยปัญญา นะไม่มีอริยปัญญาตรงนี้จึงเป็นอุปมาอุปไมยที่พระพุทธเจ้าตอนยังเป็นโพธิสัตว์ใคร่ครวญพิจารณานะว่าเอองั้นก็ลองทำทุกขกิริยาดู มันจะบรรลุไหม แต่ก็ไม่บรรลุท่านผู้ฟังเพราะว่า มันไม่มีอริยปัญญาเอาแล้วอริยปัญญามาตอนไหน ก็คือมาตอนหลังจากที่ได้รับประทานอาหารแล้ว ทำร่างกายให้พอมีกำลังแล้วมีความสุขจากสมาธิแล้วหลังจากนั้นแล้วทำวิชาสามให้เกิดขึ้น คำถามในที่นี้คือว่าทำไมวิชาสามไม่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนอยู่กับอารลดาบสกลมโคตหรืออุทกะผู้รามบุตรทำไมวิชาสามไม่เกิดขึ้นตรงนั้นทั้งๆที่เขามีสมาธิเหมือนกัน แล้วก็เป็นสมาธิที่ลึกด้วย แต่ปัญญายังไม่เกิดนะท่านผู้ฟังจุดนั้นบารมีมันยังไม่เต็ม นะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ปฏิบัติเองแล้ว จนกระทั่งบารมีเต็มชั้นถึงที่สุดเพราะรู้ยิ่งเองในปัจจุบันเนี่ย คือหน้าที่ตอนอยู่กับอุทการามบุตรกับอารลดาบสกลมโคตเนี่ยบารมียังไม่เต็มทำไมมันขาดไปตรงไหนขาดตรงที่ยังไม่ได้ทำทุกขกิริยาแต่ขาดตรงที่ยังไม่ได้ทดลองในการที่เจอเวทนาอันเจ็บแสบเผ็ดร้อน แต่ก็เลยยังไม่มีตรงนี้บารมียังไม่เต็มก็เลยปัญญายังไม่เกิด แต่เพราะว่าได้ทำทุกขกิริยา แต่ไม่ใช่ว่าทำทุกขกิริยาแล้วมันจะได้บรรลุนะท่านผู้ฟังไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้น หรือไม่ใช่หมายความว่าไม่ทำแล้วมันจะบรรลุแต่ว่าการทำทุกขกิริยาเพิ่มบารมีของพระองค์ในเรื่องของความอดทนเรื่องของการรักษาสติเรื่องของความเพียรต่างๆได้ตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าเรื่องความเพียรสติกำลังพวกนี้เป็นอินทรีย์ทั้งห้า เป็นหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญญาอินทรีย์อินทรีย์คือปัญญามันก็เสริมเติมกันขึ้นมาแต่ทำให้เต็มขึ้นมาได้ ซึ่งปัญญาจะเต็มได้ก็มาได้จากหลายทางแต่การที่มีศรัทธานี่ก็ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นพอโพธิสัตว์เลิกทำทุกขกิริยา หันมาหาเข้าสู่ทางสายกลาง มีทั้งสมาธิและปัญญาบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แต่ตรงนี้มีข้อสังเกตนิดหนึ่งท่านผู้ฟัง นะว่าตอนที่พุทธประวัติที่เล่าให้ กับสัจจกนิครนฟังเนี่ย จะมีบทที่พ่วงท้ายขึ้นไป บทที่พ่วงท้ายตอนที่ได้ทำทุกขกิริยา บทพ่วงท้ายที่เพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งในที่นี้ไม่มี แต่คือในพระสูตรสักการวะเนี่ยไม่มีบทนี้แต่ในมหาสัจจกสูตรเนี่ยมีบทที่ว่าเวทนานั้นนะก็ไม่ครอบงำจิตของพระองค์ นะเวทนาที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นสุขหรือจะเป็นทุกข์นะทุกข์เกิดจากการทำทุกขกิริยาสุขที่เกิดจากสมาธิฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่สุขที่เกิดจากวิชาหนึ่งสองสามพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครอบงำจิตของพระองค์ นะเพราะว่าตอนนั้นต้องการแก้ข้อกล่าวหาที่สัจจกานิครนเนี่ยก็มากล่าวหาว่าพระพุทธเจ้าคงจะไม่ได้เคยเจอเวทนาที่มันละเอียดประณีตดีงาม หรือเวทนาที่มันหยาบเข้มแข็งเผ็ดร้อน ไม่ได้เคยเจอก็เลยอธิบายว่าเคยเจออยู่แต่ไม่ครอบงำจิตของพระองค์แต่มีบทนี้เพิ่มเติมขึ้นมา แต่ในที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นโพธิราชกุมารสูตรไม่ว่าจะเป็นปาสราสีสูตรหรือว่าในสการวสูตรเนี่ยไม่ได้มีบทคำพูดตรงนี้ แต่หลังจากที่เล่าเรื่องราวของตัวพระองค์เอง ผ่านการทำทุกขกิริยา มาหันหาทางสายกลาง ได้ฌานทั้งสี่วิชาทั้งสามแล้วอันนี้ก็ให้เห็นละท่านผู้ฟัง ให้เห็นถึงศีลถึงปัญญาถึงสมาธิของพระพุทธเจ้า นะเมื่อสักการวะมานพเขาได้เห็นแล้ว จากการที่พระพุทธเจ้าอธิบายให้ฟังเนี่ย ก็ยกย่องละทีนี้เริ่มมีศรัทธาละอันนี้ก็จะต่างกันกับสัจจการนิครนด้วยเหมือนกัน นะสัจจการนิครนเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนั้นได้เล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเนี่ยเขาไม่ได้มีความเลื่อมใส แต่เขาไม่ได้มีความเลื่อมใสแม้จะได้ฟังพุทธประวัติก็ตาม แต่ก็ยังมีความเห็นของเขาสุดโต่งเข้าไปแต่ว่ามานพคนนี้แสดงว่ามีธุลีในดวงตาน้อยพอสมควร ได้ยินได้ฟังเรื่องตรงนี้แล้วก็ได้ยกย่องพระพุทธเจ้ามีความเลื่อมใส แต่ก็ยังมีคำถามที่สองต่อไป แล้วก็ถามว่าเทวดามีอยู่หรือ พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าความที่เทวดามีนั้นรู้ได้โดยฐานะ นะครับว่าเทวดามีนั้นรู้ได้โดยฐานะ คำนี้หมายความว่าการที่ใครจะรู้ว่าเทวดามีหรือไม่มีเขาต้องอยู่ในฐานะที่เขาจะต้องรู้ได้ ถ้าเขาไม่อยู่ในฐานะที่เขาจะรู้ได้ คือไม่มีเรื่องรู้หรือไม่มีศรัทธาเขาจะไม่รู้เขาจะไม่เชื่อว่าการมีอยู่ของเทวดานั้นมีอยู่จริงหรือไม่ อันนี้คือที่ข้าพเจ้าแปลให้ฟังแล้วนะ นะอิตาสการวะมานพนี่ก็งงเหมือนกันแหละท่านผู้ฟังอ้าวทำไมพูดอย่างนี้ทำไมไม่บอกตรงๆมาตั้งแต่แรกพูดง่ายๆก็คือว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทราบอยู่ นะทราบเพราะว่าอยู่ในฐานะที่พระองค์จะทราบในฐานะที่พระองค์จะทราบเนี่ยก็เนื่องจากความมีปัญญาระดับนั้นมีศีลระดับนั้นมีสมาธิระดับนั้น มีศีลสมาธิปัญญาในระดับนั้นระดับนั้นแล้วทำให้ทราบถึงความมีอยู่ของเทวดา แต่ที่ไม่ได้บอกตรงๆเนี่ย ก็ด้วยความที่ไม่ได้ยกพระองค์ และด้วยความที่ไม่ได้อยากจะอวดพระองค์ว่ามีความรู้ตรงนั้นตรงนี้ และนี่คือเป็นตอนจบของพระสูตรนี้ท่านผู้ฟัง แต่สักการะมานพนี่เขาก็เลื่อมใสมาตั้งแต่ตอนที่ได้ฟังพุทธประวัติละ พอมาทราบจุดที่พระพุทธเจ้านั้นก็ไม่ได้ ยกตนในการที่ฉันมีความรู้ตรงนั้นตรงนี้นะ การที่พูดว่าคนที่เขามีเครื่องรู้เขาก็จะรู้ได้ ก็แสดงว่าเขามีเครื่องรู้นั่นแหละบุคคลที่พูดมีเครื่องรู้นั่นแหละแต่ไม่ต้องการจะอวดตนว่ารู้หรือเห็นในเรื่องราวใดๆสักการะมานพนั้นก็แสดงตนเป็นอุบาสกท่านผู้ฟังแต่ยังไม่ได้ศรัทธาถึงขนาดบวชเหมือนสามีของธนัญชานีพรามณีแล้วก็น้องชายทั้งสองแต่มีความศรัทธาในระดับที่เป็นอุบาสก ขอสมาทานสรณะ โดยใช้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง และสมาทานไตรสรณคมในที่นั้นในพระสูตรนี้ก็จบที่ตรงนี้ท่านผู้ฟัง สักการวะสูตร มาในพระไตรปิฎกมัชฌิมนิกายเล่มที่สิบสามเริ่มต้นที่ข้อเจ็ดร้อยสามสิบสี่ มาจบข้อที่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเป็นเรื่องราว ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเอง ที่นำเรื่องพุทธประวัติมาเล่าให้ฟัง เป็นซีรีส์ ตั้งแต่เรื่องของโพธิราชกุมาร เรื่องของปาสราสีสูตร เรื่องของสัจจกะนิครน แล้วก็ในพระสูตรนี้คือสักการวะเนี่ย เพื่อให้เก็บให้หมดแล้วท่านผู้ฟังแล้วเราเก็บความรู้ความเรียน เรื่องเดียวกันที่พระพุทธเจ้าเล่าเกี่ยวกับพุทธประวัติของพระองค์เอง แล้วก็ปรารภเหตุต่างๆกัน และทำให้เราเห็นแง่มุมตรงนี้ และถ้าท่านผู้ฟังท่านใดยังมีคำถามข้อเสนอแนะหรือว่าสิ่งที่ต้องการสื่อสารกับทางรายการ สามารถติดต่อกับข้าพเจ้าได้ โดยส่งเป็นจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตร มาที่วัดป่าดอนหายโศก เลขที่หนึ่งหมู่แปด ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ หรือว่าไปที่เว็บไซต์ เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ ดอท คอม ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ เจริญพร